สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน เมื่อนี้ผมพอยอดว่อน เก้าสิบเก้า ก็จะมาเล่าความฝัน ของช่างชัยให้ฟังนะครับ เพราะว่าท่านผู้นี้ ก็เป็นคนฝันคิว มาสองสามงวดแล้วนะครับ งวดหนึ่งก็ฝันได้ ห้าหนึ่งเจ็ด เลขก็มาออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับก็มีคนถือน้ำลายคนนะครับผมเองก็ได้นำเป็นสองสามร้อยอยู่นะครับ อยู่ตรงว่างวดที่ผ่านมานี่นะครับ ก็ฝันได้อีก แต่ว่า โค้งที่แรกบ่เข้า โค้งสุดท้ายนี่ เข้านะครับ ได้หาสอง ก็ถือตรงๆเลยนะครับ ผมเองก็บ่ได้ไปสัมผัส เพราะว่า สาเหตุที่บ่ได้ไปนั่นเพราะว่าเป็นงานสร้างไส้เป็นงาน เอาลูกเอาลูกสะใภ้นะครับ แต่ว่าผมเองก็ติดภาระ ก็เลยบ่ได้ไปสู่ขวัญให้ ก็มีผู้อื่นไปแล้วก็ ก็บ่ได้รับบัตรเชิญก็เลยบ่กล้าอยากไป ก็เป็นของธรรมดานะครับคันบ่รับเชิญก็บ่อยากไปนะครับ แต่ว่าช่างชัยเนี่ยฝันได้เลขนะครับ บอกคนที่ไปงานนั่น ให้รู้จักทุกคนนะครับฝันว่าเลขห้าสอง ผู้คนก็ไปซื้อพวกเขาได้ยินเขาซื้อเขาเขาก็ได้เงินนะครับ ผมเองก็บ่ได้ยินบ่ได้ไปสัมผัส สัมผัสก่อนหน้านั้นก็ว่าบ่ทันได้นะครับ เมื่อโค้งสุดท้ายก็มาได้ทางบ่ได้ไปสัมผัสนะครับก็น่าเสียเสียดายนะครับ แต่ว่างวดนี้นะครับงวดนี้ก็ว่าฝันได้แล้วนะครับ ผมเองก็ไปขอสัมภาษณ์นะครับ ก็บ่อยากเว้านะครับเว้าก็เว้าหน่อยๆนะครับก็เว้าให้ฟังเว้าหน่อยๆนะครับ ว่าสิลงคลิปให้ก็บ่ลงนะครับว่าอยากอาย อีกอย่างหนึ่งก็เป็นคนเว้าหน่อยๆนะครับ ผมก็เลยถามว่า ได้เลขบ่ ได้อยู่ว่าซั่นว่า แต่ว่า บ่ให้ลงคลิป แต่ว่าสิเพียงแต่เว้าให้รู้จักนำส่ำนี้ว่าซั่นว่า ก็เลยถามว่า ฝันจังใด ว่าได้เลขนี่ ว่าให้ฟังเบิ่งแหน่ ช่างชัยก็เลย บอกว่า ไปขึ้นบ้านใหม่ครับไปขึ้นทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ นะครับอยู่ที่บ้าน บ้านเก่าบ้านเดิมเพิ่นล่ะ บ้านหนองคูนะครับ พอได้ขึ้นบ้านแล้วก็ ก็บ่ได้มา ก็นอนอยู่บ้านหลังนั้นเลยนะครับ ตกกลางคืนมาฝัน นะครับ ฝันว่า มีผู้คนมาบอก ว่า บ้านหลังนี้ บ้านเลขที่สามสิบเก้าตัวว่าท่านว่า ก็บอกซ้ำนั่นแหละครับ ว่า บ้านนี้เลขที่สามสิบเก้า สร้างไส้ก็จำได้ ชัดเจนนะครับ เจ้าของเมียขึ้น นะครับ ก็จำได้ก็ได้ซ้ำนั่นนะครับ แล้วก็ แต่ที่จริง บ้านหลังนั้นก็มีบ้านเลขที่แล้วนะครับขอบ้านเลขที่แล้วแต่บ่เป็นเลขที่ตัวที่ว่านี่นะครับ แต่นี่เป็นเลขสามเก้าว่าท่านว่า บ่บอกว่าบ้านหลังนี้เลขที่สามสิบเก้าเด้อว่าท่านว่า สร้างไส้ก็จำได้ แล้วก็มายามมื้อเช้ามามาถามที่เฮียนว่าบ่แม่นเลขตัวนี้นะครับแต่ว่าเลขตัวใดเขาบ่บอกนะครับแต่ว่า บ่แม่นเลขตัวสามเก้าแน่นอนนะครับ นั่นก็ คือสิหมายความว่า เจตนาบอกเลขกันนะครับ ผู้ที่มาบอกก็เจตนา ว่า สิให้เลขตัวนี้นะครับ คือว่าบ้านเลขที่หลังนี้เลขที่สามเก้าตัวว่าท่านว่า นี่ละ ก็บอกผมซ้ำนี่นะครับบอกฟังซ้ำนี่นะครับผมก็บ่ฮู้ว่าสิลงคลิปให้จังใดทั้งคนก็บ่อยากลงบ่น้อยๆ นะครับ ก็ผมก็เลยว่า คันถ้าบ่ลงคันได้ เบาะแสซ้ำนี้แล้วก็สิ ไปจัดแต่งเอานะครับนี่นี่คือความเป็นจริงนะครับ บ่ได้สร้างภาพนะครับสร้างใจเราก็ว่าจังซั่นล่ะเพราะเราเคยฟันคิวนะครับ ฟันคิวมาหลายงวดแล้วนะครับก็เป็นน่าเสียดาย งวดที่ผ่านมาก็ได้ห้าสองเต็มๆแต่ว่าค่างาน ค่างานแต่งลูกสะใภ้นะครับ ผมเองก็บ่ได้ไปงานก็บ่ได้ไปสัมภาษณ์ แต่ว่าผู้เข้าไปก็ได้บอกกันนะครับก็มีคนถือได้เป็นเงินหลายคนนะครับ เลขห้าสองข้างล่างนะครับ แต่ว่างวดนี้ก็เป็นจังซี่แหละครับฝันได้จังซี่ละ ไปขึ้นเฮียนใหม่นี่ก็ว่ามีผู้มาบอกว่าได้เลข สามเก้า นะครับ ทั้งทั้งที่ บ้านเลขที่นี่บ่เป็นเลขนี้นะครับ แต่ของว่าของที่เป็น เลขมงคลก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับคือความฝันของสร้างไส้นะครับ สามสามเก้านะครับมีคนมาบอก ไปขึ้นบ้านใหม่ของญาติพี่น้องนั่นล่ะ ก็ไปนอนอยู่ในบ้านหลังนั้นล่ะนะครับ ก็ มีคนมาบอกว่าบ้านเลขที่หลังนี้สามเก้านะครับก็มีเลขตัวเดียวนะครับ ก็เป็นเลขก็เป็นเลขเด็ดๆเลยนะครับ ก็ สิลงคลิปก็บ่อยลงไปสัมภาษณ์ก็บ่ได้หน่อยนะครับก็บ่พอสิได้พอห้านาทีสิบนาทีพอสิเป็นคลิปได้นะครับ ดังนั้นผมเองก็มาจับท่านทำเองนะครับเพราะว่าอยากเล่าให้ฟังเพราะว่า คนที่ฟันคิวนี่ ก็คือคิวนะครับ ก็คือถูกมาแล้วหลายงวดนะครับตั้งแต่ห้าหนึ่งเจ็ดมาสี่หนึ่งเจ็ด ก็มาได้ห้าสอง แล้วมือเสียออก ก็มาออกหาสองข้างล่างนะครับงวดนี้ก็ได้สามเก้าตัวเดียว นะครับ บ้านเลขที่หลังที่ไปขึ้นนั่นก็ว่ามีคนบอกว่า บ้านนี้เลขที่สามเก้าว่าท่านว่า ก็จำได้ยังชัดเจน นะครับ ผมเองก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังนะครับบางครั้งก็จะเป็นโชคเป็นลาภ นะครับเป็นแนวทาง ซื้อของรัฐบาลนะครับในวันที่สิบหกมีนาคมหกหกนะครับ ก็ หวังว่าคงสิ เข้าใจคงสิได้ยินได้ฟังนะครับ การสัมภาษณ์คนนี่ก็ หน่อยคนนะครับที่สิ เต็มใจอยากออกกล้องนะครับเพราะว่าอยากอายนะครับ เพราะอีกอย่างหนึ่งก็ความเว้าก็ บ่ได้เว้าหลายเว้าหน่อยๆเพราะฮู้จักนะครับ ก็ได้มาเฮ็ดเอาเองนะครับ อันนี้บ่แม่น ดัดแปลง บ่แม่น สร้างภาพนะครับเป็นความเป็นจริงนะครับ สร้างไส้แล้วก็ให้แนวทางมาจังซั่นนะครับ ก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภนะครับ อยากมาบอกให้ฟังนะครับ การถ้าเป็นโชคเป็นลาภก็สิได้เงินได้ทองนะครับ เลขสร้างไส้นะครับ ก็ สามเข้านะครับที่ไปขึ้นบ้านใหม่นะครับ มีคนบอก นะครับ ครับงวดวันที่ สิบหก มีนาคมหกหกนะครับ ก็มีเลขสามเก้านะครับก็พิจารณาเบิ่งครับเด้อบางครั้งเป็นเลขมงคล นะครับพิจารณาเบิ่งนะครับ เป็นแนวทางซื้อเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในงวดวันที่ สิบหกมีนาคม หกหกนะครับ ก็มีในเพียงซ้ำนี้นะครับเลขความสร้างไส้ก็มี สามเก้าตัวเดียวนะครับเด็ดๆเลยนะครับ ก็ให้พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อบางครั้งเป็นเลขมงคลนะครับก็หวังว่าคงสิเข้าใจนะครับ ก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็พิจารณาเบิ่งนะครับอาจจะเป็นเลขมงคลนะครับสำหรับผมในมื้อนี้พอยอดว่านเก่าๆนะครับ ก็สิขอยุติในการถ่ายทำให้ได้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อ จะพบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ
ตาคือออกเร็วแท้